สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวป้าจะไปช่วยคุณลุงล้าง เดี๋ยวจะไปฉีดน้ำให้คุณลุงนะคะ ช่วยกันล้างออกมาก่อนแล้วก็ใช้ผ้าถู เดี๋ยวไปดูพี่ปอยหน่อย พี่ปอยกับลูกๆเจ้า ไหมทองมาไหมอยากจอยดิมันมา ไหมมันแนมเบิ่งตาปิ๊บปิ๊บ ไหมอยากแค่จอยเลย พี่ปอยทำซอกนี้ ซอกนี้ก็ซอกหมาเหมือนกันโปรดสังเกต <laughs> อันนี้คือขนหมาทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นตอนเล็กๆเขาอยู่ตรงซอกที่คุณลุงทำนะคะที่คุณตาทำ แต่พอโตแล้วก็อยากมานอนอยู่ข้างๆห้องแม่ปอย ไม่ยอมไปนอนที่นู่นเขาก็เลยเอาของไปวาง วางไปวางมา วางไปวางมาก็เลยกลายเป็น ที่เก็บของจนได้มาขนออกนะคะ อันนี้ น้องหมาก็มาอยู่ซอกนี้แทนแต่ส่วนมากก็ ถ้าไม่ฝนตกไม่ลมหนาวจริงๆเขาก็จะไม่เข้ามาอยู่ซอกหรอกนะคะจะอยู่ที่หน้าบ้าน ถ้าไม่หน้าบ้านตรงนี้ก็หน้าบ้าน ที่นี่ ไม่หน้าบ้านที่ห้องแม่เพื่อนก็หน้าบ้านหลังใหญ่นี้ นะ น้องหมาจะชอบมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม เอาไม้อัน ตุ้มตาม นี่เด้อสลับไม่ เอาออกมาเมื่อกี้นี่ คุณเอาขวานยักษ์ใหญ่อยู่เทิงลงมาแล้วเนี่ย หลายเดี๋ยวมือใดนั่นเขาสิพาปราบนกพิราบนี่นี่ เห็นไหมพากัน ทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งดูน้องสมายก็แกว่งตูดแกว่งหาง น้องไหมทองก็อยากช่วยนะ อยากช่วยเลยไหมอยากช่วยเลย ทำออกให้มันสะอาดเนาะซอกนี้ดูอยากใหญ่ก็เต็มเลย เดี๋ยวไปดู ไปช่วยคุณตา เดี๋ยวได้ไปช่วยคุณตา <coughs> ให้แม่ปอยกับ ป้าตูม กับไม้ทองสมายอยู่ซอกตรงโน้น เดี๋ยวตาได้ก็มาอยู่ซอกตรงนี้ มาล้างที่นี่ คุณลุงจะเอาผ้าไหนทำที่บอก
ล้างแล้ว
ไม่ทำแล้วเหรอ
ออกล้างแล้วบ่ทำบ่ได้นี่ฮะน้ำเปียกล้างแล้วแต่ที่นี่จะ คอยถูเอาต่อไป คอยทำความสะอาดถูเอาตอนนี้ก็พอทำยังไง คอยทำความสะอาด
โอ้แค่นี้จะต้องเคลียร์ไปอีกเยอะอยู่ด้วยนี่ ไม่รู้จะเอาไหนไป ไว้ตรงไหนบ้างแต่ตอนนี้ก็ขอทำความสะอาดพื้นที่ก่อนนะคะ โอ้โห เนี่ยเวลาสงกรานต์พี่ปอยก็ชอบเอาบ่อน้ำมาวางตรงที่เรียบๆตรงนี้แต่เนื่องจากว่า พักหลังๆมามันรกมากก็ไม่ได้มาเล่นที่หน้าบ้านหลังนี้ก็ไปแต่อยู่ลานเพลินเนาะ อันนี้ เรื่องใหญ่นะเนี่ยล้างไม่ใช่เล่นๆนะเพราะว่าจะต้องล้างหญ้าเทียมตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ล้างเฉพาะ กระเบื้องข้างใน อันนี้จะทำยังไงคุณลุง ต้องเคลียร์ออกจากพื้นที่ก่อน
คอยเที่ยวออก
ไม่เราจะล้างไงเดี๋ยวมันจะโดน
ขึ้นไปทั้งเตียงออกขึ้นไปทั้งโต๊ะน้อยเลย
หนักนะคะสำหรับดิฉัน
บ่ให้ได้น้อยที่สุดนะ
เขาทำอยู่ซอกโน้น มันหนักสำหรับดิฉันอยู่ ไปขายก็ได้หลายกิโลอยู่ด้วยนี่ แล้วก็เราจะล้างเนี่ยด้วย ล้างหญ้าเทียมออกมาแล้วก็ล้างพื้นนี่ด้วยเลย ทุกอย่าง เอาขึ้นไปไว้ที่แคร่ก่อนตามแคร่ตามเก้าอี้ก่อนไหม ถ้าล้างก็ล้างหมดเลย ให้มันเสร็จทีเดียว
จะล้าง ค่อยๆล้างไปนะเอา อันนี้มันสะอาด เอาเก็บของกันทั้งล่างน้ำจะบ่ได้มันออกของเที่ยซะก่อน จังมาล้างพื้นนี้อีก
ถ้างั้นล้างพื้นตรงนี้ก่อน
คนมันเฮ็ดเที่ยเดียว
ล้างเสือน้ำมัน ล้างหญ้าเทียมออกมาก็มาล้างที่นี่ก่อน ล็อกนี้
ต้องมาว่า ออกมัน
กระติกน้ำมันนั่นมันมีอยู่บ่เอาออก อันนี้ด้วยคุณลุง เอาไปไว้ซอกข้างทั้งนั้นก่อน ทั้งหมดเลยทั้งสามอันเลย ทั้งสามอันเลย เพราะว่าเขาสิล้างพื้น จะล้างพื้น อันนี้มันมีน้ำมันไหมนี่ จะเอาไว้ไหนก่อนวะนี่ ทุกอย่างก็มารวมไว้ที่แคร่นี่หมดเลยเหรอ ตอนนี้ก็ จะต้องล้าง ทั้งพื้นแล้วก็ล้างทั้งหญ้าเทียมด้วยนะคะ ล้างหญ้าเทียมออกมา แล้วก็ต้องมาล้างโซน แถวที่ปูนหน้าบ้านนี้ด้วย ล้างปูนด้วยนั่นแหละ น้ำเนี่ยถ้าล้างที่หนึ่งนะคะคุณลุงมันก็ต้องไปแหละ มันก็ต้องไหลไป
อ๋อพอแล้วพอแล้ว เอาไปเฮ็ดมัน เอาเฮ็ดน้ำ เอาเฮ็ดน้ำ
ก็ใช่ อันนี้ก็เอาถอยออกอีกได้ป่ะนี่ นี่ เก้าอี้เนี้ยคุณลุง
เอาละมาละ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดอันนี้ขึ้นมาอยู่ ไม่ติดร้านนี้ให้
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดใหญ่นู่นพี่ปอยทำอยู่มุมนู้น ก็ลุง ทำอยู่มุมนี้ป้าก็ทำอยู่ทุกมุม <laughs> เดินไปเดินมาอยู่ทุกมุมเลยนะคะ เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ฟัง ให้ได้ชมกันว่าป้าลุงทำอะไรกันนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ